จะมีใครเชื่อล่ะครับว่าจาก friend zone ในวันนั้นจะกลายเป็นแฟนโซนในวันนี้ มันคงอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญไม่ก็พรหมลิขิตที่ทำให้เขาทั้งคู่โคจรมาพบกันจนเกิดเป็นความรักครับ เรื่องราวความรักของทั้งสองคนเกิดขึ้นตั้งแต่ 16 ปีที่แล้วครับ ทั้งสองคนเจอกันตั้งแต่สมัยมัธยมที่นี่ และนี่คือกานต์ครับกมลวรรณถ่องแท้นพคุณ กานต์เนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อย เด็กหน้าห้อง เรียนเก่ง เป็นที่รักของเพื่อนๆ และก็มีแต่คนชอบ แกล้งครับ ส่วนนิวเป็นเด็กหลังห้องเลยครับ มาตรงเวลาแต่ไม่เคยตั้งใจเรียนเลย หนังสือเรียนนี่ลืมเอามาทุกครั้ง เพราะเอาทุกวิชาไว้ใต้โต๊ะ และก็มักชอบแกล้งกานต์เป็นประจำเลยครับ ช่วงนั้นทั้งคู่ยังคงครองสถานะเพื่อนกันอย่างเป็นทางการมาตลอด ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มากไปกว่าคำว่า friend zone เลยครับ ขนาดไปดูนิวแข่งบาสก็ยังเชียร์คู่แข่งเลยครับ
หือเท่จังเลยอ่ะ
แม่ชอบแบบมีก็ไม่บอก skill การแกล้งของนิวนั้นเรียกว่าแม่นอย่างกระจับวางครับทำเอากานต์เนี่ยโมโหนิวได้ทุกวี่ทุกวัน แต่ด้วยความที่ว่าบ้านทั้งสองคนอยู่ทางเดียวกันทำให้แม้ไม่ได้ชอบกัน แต่ก็ต้องกลับบ้านทางเดียวกันบ่อยๆครับ พอขึ้นมหาลัยการเรียนที่จุฬาลงกรณ์ครับ ส่วนนิวเรียนที่ ABAC แม้ทั้งคู่จะอยู่ไกลกัน แต่ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่เป็นพักๆ คอยโทรคุยกัน กินข้าวกัน ดูหนังกันเรื่อยๆครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเดี๋ยวไปเที่ยวพัทยากันไหม
ได้นะ เมื่อไหร่อ่ะ
เสาร์นี้อ่ะว่างปะ
เฮ้ยเฮ้ยเราติดสายอ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
เอ้ยไว้เดี๋ยวเรา
เออเออแค่นี้ก่อนนะ
เออ ไว้คุยกันใหม่นะ
ได้ค่ะเสาร์นี้นะคะ ที่มหาลัยใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่ด้วยระยะทางที่ห่างกันและสภาพแวดล้อมใหม่ๆในมหาวิทยาลัยก็ทำให้ทั้งคู่ค่อยๆห่างกันและไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนมีวันหนึ่งขณะที่นิวกำลังเดินเล่นมือถืออยู่ก็ไปเจอ status Facebook จากกานต์ทำให้นิวรีบโทรหากานต์เพื่อถามเรื่องราวครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเห็น status เฟซบุ๊กอกหักเหรอ
อืม เออดิ
โหแย่จังเนาะต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เออแม่งโคตรเซ็งเลย
ไว้เดี๋ยวค่อยไปนัดกินข้าวกันดีกว่าไปไหม
เฮ้ยได้ได้ได้ไปกินข้าวกันดิ
โอเคได้เลยเดี๋ยวไปนัดกัน
เออ
หลังจากนั้นนิวก็เป็นที่พักใจให้กับกานต์ยาวๆเลยครับ ทั้งสองคนก็สนิทกันมากขึ้น เริ่มคุยกันบ่อยขึ้นครับ
ฮัลโหล อีก10 นาทีค่อยโทรมาใหม่ อีก5 นาทีโทรมาใหม่
5 นาทีแล้ว
ตื่นแล้วก็ได้
บอกรักกันก่อนสายเกินไป หากคิดว่าเขานั้นใช่ อย่าเก็บไว้ในใจ
มึงว่านิวเป็นไงอะ
ใช่คนนี้ปะที่โทรหามึงบ่อยๆอะ
ใช่ดิโทรเช้าโทรเย็นเลยอะมึงว่าเขาจีบกูปะ
มึงอยากรู้มึงก็ถามดิ
มึงกูไม่กล้าถามหรอกกูกลัวคำตอบคือว่านิวอะมันก็ดีนะเว้ยมันดีจนแบบกูไม่อยากจะเสียมันไปอะคือถ้ามันชอบกูจริงๆเนี่ยแล้วถ้าคบกันอะวันนึงเลิกกันอะมันก็จะหายไปจากชีวิตกูอะกูอยากอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่โตพอที่นิวจะเป็นคนสุดท้ายของกูแล้วอะ
มึงคิดเยอะไปปะ
เออเดี๋ยวไว้กูจะลองถามถ้าไม่ได้จีบกูจริงจังเนี่ยกูจะไปคบกับคนอื่นแล้วเสียเวลา
เมื่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ชัดเจนสักที กานก็เลยตัดสินใจถามนิวไปตรงๆเลยครับ
ฮัลโหลนิว แกว่า เรากับแกอะ เป็นอะไรกันน่ะ
ไม่รู้ดิ
แกว่าแกชอบเราหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ถ้าแกตอบว่าไม่รู้อ่ะแสดงว่าแกไม่ได้ชอบเรานะ
ไม่รู้อ่ะ
อืมโอเค บาย
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉัน
ตอนนั้นนิวไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกไป อาจเป็นเพราะยังไม่ถึงช่วงเวลาของมัน ทั้งที่จริงๆก็แอบรู้สึกดีกับกานมาตลอด และนี่ก็เป็นครั้งที่3แล้วที่ทั้งสองคนต้องแยกทางจากกัน แต่แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งสองคนได้มีโอกาสกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บางคนอาจจะเรียกมันว่าพรหมลิขิต แรงดึงดูด หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สำหรับนิวแล้วมันคือความตั้งใจเลยแหละครับ
เฮ้ยไม่เอาจะดีเหรอวะ เฮ้ยเอาเลยเว้ย ไม่เอาเฮ้ยจริงดิ
อุ้ย
เอ้าการนี่
อ้าวมางานเหมือนกันเหรอเนี่ย
อ๋อมาจะมางานรับปริญญาเพื่อนอ่ะเอ้ายินดีด้วยนะ
เอ้ย ไหนๆมาแล้วก็ถ่ายรูปกันหน่อยดิ
เอามาสักหน่อยมา
อ่ะขอผมหอม
โอ้โหไม่ผิดที่กล้องแล้วแหละ หนึ่งสอง
จากรูปในช็อตนั้นทำให้ทั้งสองคนได้กลับมาคุยกันอีกครั้งครับ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
จนกระทั่งวันหนึ่งทั้งคู่ได้มีโอกาสไปเที่ยวลาวด้วยกัน ซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ทริปนี้จึงเป็นเหมือนบทพิสูจน์และจุดเริ่มต้นความรักของทั้งสองคนครับ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น เธอเท่านั้น เธอเท่านั้น เธอเท่านั้น
หลังจากนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ทั้งคู่ก็นัดกินข้าวกันและได้เอารูปทริปที่ลาวขึ้นมาดู
อุ๊ยรูปที่ไปเที่ยวลาวมาสวยนะเนี่ย
อุ้ยเนี่ยเผลอๆอย่างเงี้ยแหละน่ารักดีเป็นไงฝีมือป่ะ
เออก็ดีอ่ะ เฮ้ยนิว แกว่าแกกับเราอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
หรือเป็นแฟน
โอ้ยตอบเลยนะเร็วนะเนี่ยเราอ่ะ
หรือเป็นแฟนแล้วแหละ แน่นอนไม่พลาดแล้ว
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่ามีใครคนหนึ่งวนเวียนอยู่ในใจทั้งสุขและทุกข์ตลอดเวลา 16 ปี และทั้งคู่ก็มารู้ตัวอีกทีว่าต่างเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันเกินครึ่งชีวิต เคยได้ยินไหมครับว่าคู่กันแล้วต้องไม่แคล้วกัน ไม่ว่าจะต้องคลาดกันสักกี่ครั้ง สุดท้ายเขาและเธอก็ได้กลับมาเจอกันและรักกันตลอดไป
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน